สบายดีพี่น้อง เบิ่งมะเขือ มะเขือยาวแท้ยาวว่ะ พันธุ์มันหยังแม่อันนี้นะ ผู้ใดฮู้บอกเด้อพี่น้องเอ้ย หางใหญ่หางยาว ยาวแท้ยาวว่ะพี่น้อง ตำหมากหนึ่งก็ต้องแห้งกินแล้วนี่ มะเขือนี่ หน่วยใหญ่ๆ กันหมู่ พี่น้องเอ้ย มะเกียง มะโม เสื้อผ้า ได้แล้วเด้อ สะออนมะเขือ ใหญ่ยาว สบายดี หมากสตรอเบอรี่ เห็นบ่ น่าแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย สตรอเบอรี่ กินส้มๆ หวานๆ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่เนี่ย มันเป็นโลบ่เนี่ย น่าแซ่บบ่พี่น้อง ผู้ใดน่าแซ่บแล้วออกความคิดเห็นเด้อ กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ผักหวาน อันผักหวานนี่มะเผ็ด ผักหวาน ผักหวานโคก มะเผ็ด มะเผ็ดก็มี ผักหวานก็มี อันนี้สตรอเบอรี่นะ นี่มะเขือ มะโม